หันธรรมยังมหาปรมิยังกโรมาเส
ทานะปรมีสัมปันโนทานะอุปปรมีสัม
ปันโน
ทานะปรมันทาปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
ศีลปรมีสัมปันโนศีลาอุปปรมีสัม
ปันโน
ศีลปรมันทาปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปรมี
สัมปัน
โนเนคขมมะอุปปรมีสัมปันโนเนคขมมะปรมันทะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
ปัญญาปรมีสัมปันโนปัญญาอุปปรมีสัมปันโนปัญญาปรมันทาปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมี
สัมปันโนปิติโสภะคะวาวิริยะ
ปรมีสัมปันโนวิริยะอุปปรมีสัมปันโนวิริยะปรมันทะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ขันติ
ปรมีสัมปันโนขันติอุปปรมีสัมปันโนขันติปรมันทาปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
ปรมีสัมปันโน
อิติปิโสภะคะวาสัจจะปรมีสัมปันโนสัจจะอุปปรมีปันโนสัจจะปรมัตถปรมีสัมปันโน
เมต
ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิ
โส
ภะคะวาอธิฐานะปรมีสัมปันโนอธิฐานะ ปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน
เมตตา
ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุป
ปารมี
สัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน
ปิติโส
ภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปาปารมีสัมปันโนอุเบกขา
ปรมัตถปารมี
สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีปันโนอิติปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปาปารมีสัมปันโนทัสสะปรมันตปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี
กรุณามุทิตา
อุเบกขาปารมี
สัมปันโนปิติโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิ นะมามิหังพระอาทิตย์รัศมิงพระพุทธคุณังพระอาทิตย์รัศมิงพระธรรมเมตังพระอาทิตย์รัศมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอก
สัพพเคราะห์ภายใน
จงหายไปอภิวันชัยเยขอปีขอเดือน
ขอวันขอปีก็ให้เคลื่อนขอเดือนก็ให้คลายขอวันก็ให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปทันทีอภิวันชัยเย
ทานัง
สัพพาลาภังอภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควาพระจันทร์รัศมิงพระพุทธคุณังพระจันทร์รัศมิงพระธรรมเมตังพระจันทร์รัศมิงพระสังฆานังทุกขโลภกยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายใน
จงหายไปอภิวันใจเย ขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไปให้ไปทันทีอภิวันใจเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควา
พระคันรัสมิงพระพุทธคุณังพระอังคารรัสมิงพระธรรมเนตัง
พระอังคารรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์
ภายนอก
สัพพเคราะห์ภายในจงหายไปอภิวันชัยเยขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หาย
เหมือนน้ำดับไป
หายไปทันทีอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโส
ภควา
พระพุทธรัสมิงพระพุทธคุณังพระพุทธรัสมิงพระธรรมเมตังพระพุทธรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในจงหายไปอภิวันชัยเย
ขอปี
ขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปทันทีอภิวัน
ชัยเย
สัพพทานังสัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควาพฤหัสรัสมิง
พระพุทธคุณัง
พฤหัสรัสมิงพระธรรมเมตังพฤหัสรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพ
ภัย
สัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในจงหายไปอภิวันชัยเย
ขอปี
ขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปทันทีอภิวันชัยเย
สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควาพระสุขรัสมิงพระพุทธ
คุณัง
พระสุขรัสมิงพระธัมเมตังพระสุขรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโลภะกยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในจงหายไปอภิวันชัยเย
ขอปี
ขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับ
ไป
หายไปทันทีอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
ชยา
ชยอิติปิโสภควาพระเสารัสมิงพระพุทธคุณังพระเสารัสมิงพระธัมเมตังพระเสารัสมิงพระสัง
ฆานัง
ทุกขโรภกยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอก
สัพพเคราะห์ภายใน
จงหายไปอภิวันชัยเย
ขอปี
ขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟให้ไปทันทีอภิวัน
ชัยเย สัพพทานัง
สัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควาพระราหูรัสมิงพระพุทธคุณังพระราหูรัสมิงพระธรรม
เมตัง
พระราหูรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโลภกยังวิวันใจเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในจงหายไปอภิวันชัยเยขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อน
ขอเดือน
ขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปทันทีอภิวันชัยเย
สัพพทานัง
สัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุชยาชยอิติปิโสภควาพระเกศรัสมิงพระพุทธคุณังพระเกศรัสมิงพระธัมเมตังพระเกศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายใน
จงหายไปอภิวันใจเย ขอปีขอเดือนขอวันขอปีก็ให้เคลื่อนขอเดือนก็ให้คลายขอวันก็ให้หายเหมือนน้ำดับไฟให้ไปทันทีอภิวันใจเย สัพพะทานังสัพพะลาปังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุชยะชยะอิติปิโสภควา